ทุนแค่300 bet 40แตกเท่าไหร่แตกเท่าไหร่มาดูกัน โอ้โห แตกตั้ง 12,000สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมอาร์มี่อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาเกมใหม่ของค่าย PG ชื่อว่าเกม Monkey King นะครับผมแล้วก็สูตรจาวิของเราอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มากับทุน300 bet 40เราจะมาเล่นให้ดูแบบ real ๆแบบจริงๆไปเลยนะทุกคนและฟีเจอร์ของเกมนี้มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยในเกมและที่สำคัญนะทุกคนต้องดูเปอร์เซ็นต์จาวิทให้เป็นเลยนะถ้าเปอร์เซ็นต์จาวิทมันน้อยไม่ต้องไปกดนะทุกคนเนี่ยผมกดให้ดูเลยเห็นปะไม่ได้เปอร์เซ็นต์จาวิทตอนนี้โอ้โหเปอร์เซ็นต์จาวิทขึ้นแล้วทุกคน scatter มาไหม scatter มาจริงๆด้วยทุกคนช่อง4ล่ะจะมาไหมมาไหมโอ้โหทุกคน scatter มา4อันแล้วอันที่5จะมาไหม อันที่5ไม่มาไม่เป็นไรนะทุกคนตอนนี้เราเข้า free spin แล้วนะ10 free spin นะทุกคนตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าฟีเจอร์ของเกมนี้มันคืออะไรบ้างเดี๋ยวเรามารอดูใน free spin กันดีกว่าทุกคนว่ามันเป็นยังไงบ้างทุกคนเราได้กระบอง อ๋อกระบองคือการขยายทุกคนกระบองคือการขยายช่องให้มันกว้างขึ้นเราก็จะได้มีโอกาสแตกได้มากขึ้นทุกคน และไอ้คูณ2ตรงนี้มันคืออะไรอะทุกคนอ๋อผมรู้แล้วไอ้คูณ2เนี่ยทุกๆการแตกของเราเนี่ยมันจะคูณทีละ1คูณทีละ1คูณทีละ1ขึ้นเพิ่มขึ้นไปทุกคนแล้วพอบวกกับกระบองที่มันขยายช่องที่มันแตกอีกอ่ะมันก็จะยิ่งทำให้เราได้กำไรเพิ่มขึ้นไปมากอีกนะทุกคนตอนนี้เปอร์เซ็นต์จาวิทเราอยู่กลางๆนะทุกคนแต่ผมอ่ะได้คูณ4มาแล้วตอนเนี้ยเรามาดูกันว่าเราจะได้อีกเท่าไหร่นะเปอร์เซ็นต์จาวิทลดลงหน่อยนึงนี่แต่เรามีคูณนะทุกคนตัวคูณแม่งยังไงก็ทำให้เราได้กำไรเท่าตัวยังไงต่อให้มันแตกน้อยยังไงเราได้กำไรขนาดเนี้ยก็คุ้มแล้วดูดิผมอะลงทุนแค่300 bet 40อะทุกคนคูณ6เข้าไปแล้วทุกคนผมได้เท่าไหร่โอ้โห big win ออกแล้วทุกคนเรามารอดูกันดีกว่าว่าจาวิทจะให้เราได้ big win เท่าไหร่กันนะทุกคน โอ้โหเบ็ดเสร็จ 1,800ทุกคนเราได้มาแล้ว 1,800อ่ะทุกคนคุ้มมั้ยล่ะลงทุน300 bet 40อ่ะนี่ถ้าไม่ได้จาวิทนี่ทำไม่ได้เลยนะเนี่ยทุกคนต้องขอบคุณจาวิทเลยนะเปอร์เซ็นต์จาวิทตอนนี้ยังสูงอยู่นะทุกคนโอ้โหคูณ7ลงมาอีกทุกคนดูซิว่าเราจะได้อะไรอีกเท่าไหร่คูณ8มาอีกแตกเต็มหน้าเลยทุกคนคุ้มปะล่ะโอ้ย big win มาอีกแล้วทุกคนมาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้ big win เท่าไหร่นะเราเหลืออีกแค่ไม่กี่ free spin นะแต่เรามาดูก่อนว่าเราจะได้กำไรรอบเนี้ยกลับไปเท่าไหร่นะทุกคนวิ่งมาแล้วเงินวิ่งเรื่อยๆเลยทุกคนกำไรเห็น mega win มาแล้ว 3,000 กว่าแล้วทุกคนถึงไหม 4,000 ถึงไหม 4,000 ไปแล้ว super mega win เลยทุกคนดู feature อย่างสวยเบ็ดเสร็จเราได้ super mega win ไปนะรอบนี้ 5,376 ทุกคนกำไรเห็นลงทุนแค่300กับ bet 40และที่สำคัญผมต้องขอบคุณจาวิทเลยคือถ้าไม่ได้จาวิทนี่ผมทำไม่ได้นะทุกคนเมื่อกี้เห็นบ้าคูณ9ลงมา big win ออกอีกแล้วทุกคนรอบนี้เราจะได้ big win อีกเท่าไหร่เดี๋ยวเรามารอดูกันเงินวิ่งอย่างเดียวทุกคนกำไรเห็นกำไรเห็นบอกเลยว่าจาวิทนี่มันดีจริงๆนะทุกคนโปรแกรมโกงเกมเนี่ย big win รอบนี้ได้ไป 2,160 นะโคตรคุ้มอ่ะทุกคนเล่นยังไงก็มีแต่ได้อ่ะเพราะมีสูตรจาวิทแถมเราลงทุนน้อยด้วยสบายๆเลย Total Win มาแล้วทุกคน 12,380 นะกำไรเห็นเห็นลงทุน 300 bet 40 และที่สำคัญถ้าใครอยากลงทุนน้อยๆและได้กำไรเยอะๆแบบนี้นะ เหมือนผมนะ บอกเลยว่าพิมพ์ 88 ใต้โพสต์นี้มาเลยนะทุกคนแตกรัวๆแตกกระจายเกมใหม่ด้วย และที่สำคัญไปกว่านั้นทุกคนต้องระวังสูตรจาวิทปลอมด้วยนะ ตอนนี้จาวิทปลอมกำลังระบาดหนักมาก ถ้าเข้าไปแล้วไม่เจอจาวิทให้รีบออกเลยนะทุกคนเพราะไม่มีจาวิทเล่นไปยังไงก็มีแต่เสียนะทุกคน และถ้าใครสนใจจาวิทนะครับคลิกลิงก์ใต้โพสต์นี้หรือว่าจะพิมพ์ 88 ใต้โพสต์นี้ก็ได้นะสำหรับวันนี้อามีก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย